แป้งอรจิราถูกเตือนไม่เคยเอะใจกรวดน้ำคว่ำขันใส่ไม่ขอเจอกันอีกหากย้อนกลับไปหลังจากที่หนุ่มฟลุกออกมาเปิดปากว่าได้แยกทางกับอดีตภรรยาโบชยาดาเป็นที่เรียบร้อยหลังเก็บงำไว้นานกว่า2 ปีปลายเดือนเจ้าตัวก็ตกเป็นข่าวใหญ่ประเดิมชีวิตโสดว่าแอบสานสัมพันธ์กับนักแสดงรุ่นน้องแป้งอรจิราในกองละครนอกจากหนุ่มฟลุกจะขยันพาไปกินข้าวแล้วยังหยอดคำหวานเรียกสาวแป้งที่รักที่รักทุกคำและแม้ว่าฝ่ายชายจะออกตัวปฏิเสธไปก่อนแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเชื่อจนกลายเป็นข่าวรักสะบั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฟลุกเกริกพลมัสยวานิชและแป้งอรจิราแหลมวิไลหลังฝ่ายชายเป็นฝ่ายเปิดปากบอกก่อนลดระดับความสัมพันธ์แล้วคราวนี้มาถึงฝ่ายหญิงได้เปิดใจกันบ้างทั้งนี้แป้งเล่าอย่างอารมณ์ดีผิดกับเมื่อครั้งคบหากันแรกๆเลยทีเดียวซึ่งนักแสดงสาวเผยไม่เกี่ยว